ตอนนี้ฮะผมมาถึงสวนแล้วครับ นัดพี่เอ๋ไว้ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เอ๋วิ่งอยู่ที่ไหนครับ เดี๋ยวผมมองหาแป๊บหนึ่งน่าจะวิ่งอยู่แถวนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อืม ไปไหนวะ อ้าวมาแล้วครับ มานี่พี่เอ๋มานี่ มานี่ครับ อ้าวเราเจอแล้วครับพี่เอ๋ สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
พี่เอ๋แนะนำตัวนิดนึงครับพี่เอ๋
อ่า เอ๋ พิชานันท์มหาโชติค่ะ
ครับผมพี่เอ๋เดี๋ยววันนี้มาสอนผมวิ่งเทรลหน่อยฮะ เป็นแตกต่างมากไหมพี่เทรลกับถนน
อ่า แตกต่างค่ะว่าการฝึกซ้อมก็คนละแบบค่ะ
โอเคแล้วผมต้องเริ่มยังไงดีพี่ผมไม่มีประสบการณ์ กับการวิ่งเทรลเลยพี่
ก็พื้นฐานก็มาจากการวิ่งถนนนะคะทุกคนก็คงจะเคยวิ่งถนนกันมาแล้วก็เราก็ซ้อมมาระยะทาง
ครับ
แต่ว่าเวลาเทรลเนี่ยมันต้องมีเรื่องของความชันขึ้นมาเกี่ยวข้องอะค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฝึกความชันหรือไปวิ่งขึ้นบันได ส่วนที่เราต้องใช้หลักๆเลยก็คือจะเป็นข้อเท้า
ครับ ข้อเท้า
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเวลาวิ่งเทรลเนี่ยค่ะ พื้นผิวมันไม่เรียบเหมือนวิ่งถนน
อืม
แน่นอนมันต้องมีการแบบว่าพลิก หรือว่าบางทีถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกมาอย่างเงี้ยค่ะ พลิกแล้วอาจจะวิ่งไม่ได้เลย แล้วก็บาดเจ็บ อ่า แล้วก็จะล้มเลิกไป คือวิ่งเทรลไม่สนุกละ
ครับผม
ฉะนั้นถ้าอยากวิ่งสนุกก็คือเราต้องมาฝึก อ่า ร่างกายเราให้แข็งแรงก่อน ส่วนต่างๆของร่างกายก็เช่นข้อเท้าฝึกเขย่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่าฝึกช่วงสั้นๆไม่ต้องวิ่งยาวอะค่ะขานี่ขานี่ทำตรงๆ
ตรง
อ่า ต้อง โอ้ ยังบิดอยู่
ครับอุ้ยบิดอยู่
นี่บิด
สุดละสุดละ
อ่า อย่างนั้นเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ตึง
เออสุดแต่ตึงเลยตึงเลย
เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหม
ตึงเลย
เขาเรียกว่า stretching ก่อนจะออกไปวิ่ง ฉะนั้นเราถ้ายืดก็คืออยู่เฉยๆ ถ้าเกิดว่าเราจะออกก่อนออกไปวิ่ง เราต้องให้มันขยับ
ครับ
เราก็ทำอย่างนี้ก้มไป หนึ่ง โอ้ นี่คือการขยับร่างกาย สอง อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม
โอ้ตายตาย พี่เอ๋
เออ อย่างนั้นเลย
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอ๋
อ่า ช่วงนี้ก็สบายดีนะคะ ยัง อ่า อยู่รอดปลอดภัยค่ะ
ครับ ยังอยู่รอดปลอดภัยครับแล้วก็มีโปรแกรมไหมครับพี่กำลังเร็วๆนี้
ก็เพิ่งจะจบงานมาราธอนและงานถนน ช่วงนี้ก็เป็น season ที่พี่จะต้อง อ่า แบบ relax ร่างกายให้มันไม่ตึงเครียดมากอะค่ะ
ครับ
ก็ งานต่อไปก็คงจะเป็น ยู ที เอ็ม บี ที่ฝรั่งเศสอะค่ะ
อืมกำลังจะไป ยู ที เอ็ม บีฝรั่งเศสเนาะพี่
ค่ะ
แล้วซ้อมซ้อมเยอะซ้อมหนักมากขึ้นไหมพี่
ตอนนี้ก็วางโปรแกรมไว้ว่าเริ่มจะพี่วางเป้าหมายไว้ว่าจะเก็บความชันให้ได้มาหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งแสนเมตรอะค่ะเพราะว่าความชันที่พี่จะไปที่ฝรั่งเศสอะ
โอ้โห ครับ
มันหนึ่งหมื่นแต่ว่าพี่อะเป็นคนที่ ขี้หนาวแล้วก็เป็นคนแบบไม่ค่อยได้ซ้อมความชันมากนัก
ครับ
ก็จะต้องเก็บให้ได้ประมาณสิบเท่าอ่ะ
สิบเท่า
สิบเท่าของระยะที่เราจะลงอะค่ะ
อืม
ก็คือเลือกเอาที่พี่จะใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเก็บความชันให้ได้หนึ่งแสนเมตร
ร้อยยี่สิบวันกับความชันหนึ่งแสนโอเคเท่ากับว่าตอนนี้ก็ต้องซ้อมหนักกว่าปกติ
หนึ่งแสน จะค่อนข้างที่จะต้องซ้อมหนักขึ้นนะคะ
ครับผมพี่เอครับช่วยแนะนำการเลือกรองเท้าวิ่งเทรลหน่อยครับพี่
อืมค่ะสำหรับรองเท้าวิ่งเทรลก็จะดูว่าลักษณะการไปวิ่งของเรามันเป็นลักษณะดินหินส่วนมากก็จะมีผสมผสานกันฉะนั้น ดูที่ดอกรองเท้าก่อน
อืม
อ่าดอกดอกรองเท้าก็คือพี่จะเลือกเป็นแบบที่มันเป็นรูปของอีกา
อีกา
อีกาที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
อืม
เวลาที่เรายึดเกาะกับรากไม้หรือว่าหินอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไปค้ำอะค่ะจากการที่พี่ใช้นะคะแต่ว่ามันเป็นรูปดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่าแบบเอาดินออกง่ายจริงแต่ว่ามัน
ไม่ยึด
มันไม่ค่อยยึดอะค่ะ
อืม
ฉะนั้นพี่ดูที่ดอกรองเท้าก่อน สองก็คือพี่จะเลือกที่สบายหน้าเท้า
อืม
ว่าเท้าเราเป็นแบบไหนเราก็ดึงดึงพื้นออกมาดูว่าถ้าเท้าเราบานเราก็ดูที่รูปทรงของรองเท้า
ครับ
เราก็ควรจะเลือกที่มันเหมาะกับเราคือหน้าเท้ากว้างก็คือมันก็ต้องสบายหน้าเท้า
แล้วไอ้พวกน้ำหนักอะผมเห็นมันมีน้ำหนักไง
น้ำหนักก็คือ ทุกคนจะบอกว่ารองเท้าเทรลส่วนมากจะหนักพี่ก็กำลังมองหาอยู่ว่าจะมีรุ่นไหนสักรุ่นไหมที่มันจะเบาๆแล้วก็คือตัวพี่เองแล้วจริงๆแล้วชอบชอบแบบเบาๆอะค่ะเพราะว่าเป็นคนวิ่งไวอะแล้วถ้าไปใส่รองเท้าหนักแล้วมันมีภาระกับเราเอง
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็คือที่สำคัญเราต้องอ่าแห้งไวด้วยเราคือผ้าผ้าไม่หนาค่ะวิ่งวิ่งไปเนี่ยเท้ามันจะอยู่อยู่ในถุงเท้าเงี้ยมันจะทำให้ร้อน
อืม อืม
แต่เราต้องหารองเท้าที่แบบว่าโล่งโปร่งสบายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ พี่เอ๋มีเทคนิคในการมัดเชือกไหมพี่
เทคนิคมัดเชือกของพี่ก็จะล็อกข้อค่ะ
อืม
ก็คือเนี่ยเราผูกปกติไขว้มาไขว้ไปปกติเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รูรูสุดท้ายเอาไว้ทำเป็นหูเหมือนกับหูกระต่ายอะค่ะ
ครับพี่
ทำเป็นหูกระต่าย
อ่า
ค่ะ
ล็อกแน่น
แล้วก็ไขว้ ไขว้ค่ะแล้วก็ดึง
อืม อ๋อต้องดึงอันนี้ด้วยลิ้น
ค่ะ ดึงลิ้นมาก่อนนะให้มันแน่น
อ๋อ
แนะนำให้มัดแบบหนึ่งชั้นค่ะก็
ครับ
ทบอีกครั้งหนึ่งอะค่ะมัดให้แน่นค่ะค่ะ
ออกมาสองรอบ
เสร็จแล้วสองชั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะล็อกอยู่มันจะไม่มันมันจะไม่ขยื่น ทีเนี้ยนิ้วเราค่ะจะได้ไม่ต้องชนกับหัว รองเท้าอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยในการลงเขาได้ดี
พี่เอ๋เมื่อกี้เนี่ยที่วิ่งอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบ เหมือนกับ ไม่อยู่อ่ะยังไงไม่รู้อ่ะพี่แต่ผมมัดเชือกตามที่พี่บอกผมแล้วนะ
อ๋ออ๋อยังเท้ายังอ่าเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ใช่ไหมคะ
ให้แน่น อืมอืมใช่พี่
ยังรู้สึกหลวมๆใช่ไหมคะแล้วปกติเราใส่รองเท้าไซส์อะไรคะ
ครับ
ปกติโดยรวมสิบสอง
สิบสองพี่สิบสอง
แล้ววันนี้ใส่ไซส์อะไรคะ
สิบสองครึ่งครับ
อาจจะแบบว่า อยากจะขอแนะนำว่าปกติโดยรวมแล้วเอกก็ใส่รองเท้าเทรลมาเยอะอะค่ะถ้าปกติเราใส่ไซส์อะไรอะควรจะเลือกให้ตรงไซส์มากกว่านะคะถ้าเกิดว่าเราไปเลื่อนไซส์ที่มันเพิ่มขึ้นในเรื่องของการสบายหน้าเท้าแต่เวลา
อืม อืม
พื้นผิวอะเทรลมันจะมีขรุขระแล้วมีลงเขาช่วงลงเขาเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาถึงเราล็อกข้ออะมันก็ยังรู้สึกอยู่เพราะว่ากะเผื่ออย่างเงี้ยค่ะมาเวลาวิ่งอะค่ะมันจะทำให้มันมันกวงขึ้น
ครับ อืม
<laughs> มันจะเริ่มกว้างขึ้นแล้วก็
อืม มันเหมือนมันจะล้มล้มอ่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เวลาเตะรากไม้อะไรเงี้ยพี่ว่ามันกะไม่ถูก
ครับ
ไม่จำเป็นไม่แนะนำให้เพิ่มไซส์
ก็คือใส่เท่ากับ
ถ้าเกิด แต่ใส่เท่ากับที่เราเคยเคยใช้อะค่ะ
ถนนเลย ถนนก็ได้ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเพิ่มไซส์แน่นอนทุกคนนะคะเป็นทุกคนนะว่ามันจะทำให้ เท้าเรามันมีกว้างขึ้น
ครับ
แล้วทำให้เรากะจังหวะไม่ถูกในการก้าวเท้าด้วยอะค่ะ
อืม ครับพี่ พี่เอกครับวันนี้ได้ลอง Ultra Mont Blanc ครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่
โดยรวมตรงนี้คือเบาสบายแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราต้องไปเทรลที่เราเลือกไม่ได้ที่จะต้องโดนน้ำไอเนี้ยคือจะแบบแห้งไวมากเพราะว่าหนึ่งมันบะมันบางมากเพราะว่าเนี่ย
ทั้งหมดเลยเนี่ย อืม อืม
มันเห็นตาข่ายเห็นรูเลยข้างในคือว่า มันระบายอากาศได้ดี
อืม
ไอรุ่นเนี้ยมันเป็นยางไวบัมมา
อ่า ทน
มันจะทนเวลาที่เรายึดเกาะกับถนนหรือว่าไอที่มันเปียกอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะ และสองพี่เป็นรองช้ำอยู่แล้ว
อืม
พี่ต้องการรองเท้าที่ทำความไวด้วยแล้วต้องการรองเท้าที่ support ด้วย
support ด้วย
ก็น่าจะเป็นตัวนี้ที่เหมาะที่สุดเพราะหนึ่งว่าโดยรูปทรงแล้วไม่เทอะทะ
อ๋อ ครับ
เหมาะกับสายที่ต้องการทำความไวทำเวลาทำ New พี บี ของตัวเองพี่มีความรู้สึกว่า ข้างหน้าตรงพื้นน่ะ ตรงปลายเท้ามันเหมือนกระดกขึ้นนิดนึงจากรุ่นปกติที่พี่เคยใส่แล้วมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราลงเท้าอ่ะมันจะดีดตัวเราออกไปข้างหน้า
ครับ อืม
<laughs> อารมณ์เหมือนประมาณว่ามีคาร์บอนเด้งไปอะค่ะแต่ว่า
มีคาร์บอนมีคาร์บอนด้วยเนาะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะคะที่กำลังมองหารองเท้าก็อยากให้ไปทดสอบเองที่ร้านเลยอะค่ะเพราะว่าเราจะได้ลองลองผิดลองถูกไปในตอนนั้นเลยว่าเราเหมาะรองเท้าแบบไหนดึงพื้นรองเท้าออกมาวัดเลยว่าเท้าเราวางแล้วกว้างหรือยาวบางร้านเขาก็มีแบบวัดให้ด้วยด้วยอะค่ะก็คืออยากให้ไปลองกันที่ร้านเลยแล้วก็ดูที่ความเหมาะสมแล้วโดยส่วนตัวเอ๋ก็ เวลาเลือกรองเท้าเอ๋จะดูที่ ความสบายของเท้าเป็นหลักอะค่ะเรื่องของการ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราจะเอารองเท้าไปวิ่งลักษณะแบบไหนก็คือมันอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่ดีที่สุดสำหรับเราแต่ว่ามันต้องสบายเวลาที่เราใส่เราก็รู้สึกว่า มันช่วยเราได้จริงอะค่ะ
ครับวันนี้ก็หนึ่งวันเต็มๆครับตั้งแต่เริ่มยืดวอร์มเลือกรองเท้าทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณพี่เอมากๆจริงๆครับพี่ที่มาแนะนำพวกผมนะครับแล้วก็ยังไงสุดท้ายผมขอให้ พี่สำเร็จตามเป้าหมายครับ
ค่ะ
ใน ยู ที เอ็ม บี ที่พี่ตั้งใจเอาไว้นะครับพี่เนาะโอเคครับในวันนี้ขอขอบคุณพี่เอจริงๆครับที่สละเวลาทั้งหมด
ค่ะ ยินดีค่ะ
มาได้นะครับพี่โอเคครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหารองเท้าเทรลนะครับหรือว่าอุปกรณ์การวิ่งทั้งหมดนะครับสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ที่ร้าน BananaRun นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับทั้งผมและพี่เอกไปก่อนครับสวัสดีนะครับผม
ดีค่ะ